สวัสดีครับ คุณแม่จะทำอีกหนึ่งเมนูง่ายๆครับ วันนี้มาแนะนำเพื่อนๆก็คือ ยำไข่ดาวครับ ก่อนอื่นก็ ทอดไข่ดาวก่อนนะครับ นะครับ ไข่ดาวก็เสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับ ทอดให้กรอบสไตล์แบบนี้นะฮะ เป็นยำไข่ดาวทอดกรอบอะไรแบบนี้ก็ได้นะครับ ตอน เดี๋ยวเราระหว่างรอให้เขาหายร้อนนะครับ เรามาทำน้ำยำครับ ครับ ก็ง่ายๆเลยนะครับ มีกระเทียมนะครับ มีพริกขี้หนู ซอยใส่ลงไปใน ชามสำหรับปรุงได้เลยนะครับ ถ้าแม่ทำก็จะใส่น้ำเชื่อมไปนิดนึงนะฮะ นิดเดียว ถ้าไม่มีก็ไม่ต้องใส่นะครับ <coughs> เสร็จแล้วเราก็ใส่น้ำมะนาวครับ ใส่มะนาวลงไป รสชาตินี่ก็แล้วแต่จะปรุงเอาเลยนะครับ เราก็ใส่น้ำปลาครับ ใส่หอมแดงซอยลงไปหน่อยครับ วันนี้จะทำเป็นยำไข่ดาวพอดีที่บ้านมี มะม่วงด้วยนะครับ ก็เด็ดมาจากต้น สดๆเลยก็เป็นมะม่วงเปรี้ยวนะครับ ก็ซอยใส่ลงไปด้วยครับ ถ้าไม่มีก็ไม่เป็นไรนะฮะ เรามีซอยแครอทด้วยครับ ที่บ้านชอบทานผักนะฮะ ก็ใส่ลงไป มะม่วงที่บ้านนี่เป็นน้ำดอกไม้นะครับ คลุกครับคลุก แล้วก็ลองชิมว่าได้รสชาติที่ต้องการหรือยังนะฮะ ก็คลุกเคล้าจนได้รสชาติที่ต้องการเรียบร้อยแล้วนะครับ สำหรับ น้ำยำมะม่วงนะครับ เดี๋ยวเรา ไปหั่นไข่ดาวกันครับ นะครับ ก็เราหั่นไข่ดาวกันเลยครับ เนี่ยนะฮะ ทอดกรอบดูน่าทานมากครับ นี่นะครับ เราก็จะได้ ไข่ดาวที่หั่นเรียบร้อยแล้วนะครับ ราดหน้าด้วยน้ำยำที่เราเตรียมไว้เลยนะครับ แค่นี้ก็เป็นอันเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับ เสิร์ฟ กินคลุกเคล้าได้เลย ตาม รสชาติที่เพื่อนๆปรุงแล้วคิดว่าอร่อยนะครับ อันนี้ที่บ้านก็เน้นรสจัดครับ เปรี้ยวเค็ม ก็อย่าลืมติดตามเพจหม่ำจังนะครับ แล้วก็ Reality Thailand Channel กันด้วยนะครับ สำหรับวันนี้ไปก่อนนะครับ ลากันด้วยเมนูน่าอร่อย ยำไข่ดาวนะครับ ไปแล้วครับ สวัสดีครับ